ความรู้ทฤษฎีการขับรถ สอบข้อเขียนภาคทฤษฎีเรื่อง การเลือกซื้อรถมือสอง 2 และวิธีการดูรถเบื้องต้น EP 93 ตอนที่ 46 จากเพื่อนๆ หรือช่างรถที่คุณรู้จักคุ้นเคยเพื่อขอคำแนะนำ 3 เมื่อเลือกซื้อ ยี่ห้อได้แล้วต่อไปคุณควรดูราคาขายจากหลายๆ แห่งประกอบกัน เช่น จากหนังสือรถ จากเว็บไซต์ต่างๆ หรือเต็นท์รถทั่วไปเพื่อให้ทราบราคามาตรฐานคุณจะได้ไม่ซื้อแพงจนเกินไป 4 เวลาไปดูรถถ้าคุณมั่นใจว่าสามารถที่จะดูรถเป็นไปได้หาดูรถได้เลยและชวนเพื่อนไปด้วยสักคนสองคน จะได้ช่วยกันดู แต่ถ้าคุณไม่มีความรู้อะไรเลย ก็ควรหาช่างที่ไว้ใจได้ และคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ขอย้ำต้องสนิทและไว้ใจจริงๆ ให้คุณไปช่วยดูรถของกับคุณด้วยเพื่อคุณจะได้รถที่มีประสิทธิภาพดีและมีคุณภาพมากที่สุดไม่โดนย้อมแมว 5 ถ้าสามารถหาซื้อได้ให้คุณหาซื้อรถกับญาติพี่น้องหรือเพื่อนรู้จักที่สนิทสนมกันดี ที่เขาต้องการขายเพราะคุณจะรู้ประวัติของรถและวิธีการใช้รถของคนที่จะขายให้คุณเป็นอย่างดี ถ้าได้อย่างนี้รับรองว่าสบายใจกว่า วิธีการดูรถเบื้องต้น 1 ตัวถังของรถ ดูรอยผุรอบตัวทั้งคันบริเวณหน้าบังโคลนหน้าหลังทั้งซ้ายและขวา ท้ายรถที่มีขอบฝากระโปรงและส่วนติดกันชน รอบดวงไฟทั้งสองข้าง ประตูทุกบานทั้งขอบ ด้านล่างด้วยที่ตัวถังบนพื้นล่างควรเปิดพรมหรือผ้ายางออกดูว่ามีรอยผุหรือไม่รวมทั้งท่อไอเสียด้วย 2. รถเคยเกิดอุบัติเหตุ มาหนักหรือไม่ ก่อนอื่นคุณควรลองใช้วิธีใช้นิ้วมือเคาะไปรอบๆคันก่อน ถ้าซ่อมทำสีมาเยอะเสียงจะดังทึบๆ แต่ถ้าเป็นสี เดิมๆจะ เสียงจะดังกังวานกว่า เปิดฝากระโปรงหน้าดูความเรียบร้อยของคานหน้ารถ สีรถด้านหน้าในด้านเสมอกันหรือไม่ ไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งสีจะเก่าตามอายุ แต่อีกด้านทำไมดูใหม่กว่าทั้งที่อยู่ด้านในเหมือนกัน รอยตะเข็บต่างๆ จะต้องดู ความเป็นระเบียบ ถ้า ขนมาและมีการซ่อมแซมรอยตะเข็บจะดูไม่เรียบร้อย เคาะบนหลังคารถและเปรียบเทียบสีหลังคาของตัวรถเสมอกันหรือไม่ ขอบคิ้วกระจกหน้าหลังเรียบร้อยเสมอกันหรือไม่ ส่วนคานหลัง ก็เช่นกันให้เปิดพรมดูผ้ายางปูท้ายรถออกดูให้เห็นส่วนของพื้นที่แล้วเปรียบเทียบเหมือนคานด้านหน้า 3 รถยนต์ทดลองติดเครื่องดูว่าติดง่ายหรือยาก